มิสแซมซกเนียนลงนามความร่วมมือ MOU กับ REVOMED Thailand และ Ichimaru ดันแบรนด์ Naafah ให้โกอินเตอร์ เรียกได้ว่าเป็นนักธุรกิจสาวชาวกัมพูชาที่โด่งดังในโลกออนไลน์ และประสบความสำเร็จมาก ๆ เลยล่ะค่ะสำหรับมิสแซมซกเนียน ซี อี โอ แบรนด์ Naafah ที่ได้นำสารสกัดจากทางโรงงานญี่ปุ่น Ichimaru สร้างแบรนด์ผลิตภัณฑ์ให้โด่งดัง และเป็นที่รู้จักในประเทศกัมพูชา ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา คุณวาสนาอินทแสงหรือคุณเมย์ ซี อี โอ REVOMED โรงงานให้บริการแบบครบวงจร สำหรับผู้ที่อยากผลิตครีม เครื่องสำอาง สินค้าเพื่อสุขภาพและความงาม และอาหารเสริมทุกรูปแบบ ภายใต้แบรนด์ของลูกค้าเอง สามารถรับผลิตได้ทั้งในและต่างประเทศ ได้จับมือกับ Ichimaru ฟาคอส เข้าร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับทางแบรนด์ Naafah
โอเค
วันนี้นะคะถือว่าเป็นวันดีฤกษ์ดีเลยในการเซ็นสัญญา MOU นะคะระหว่างทาง REVOMED นะคะโรงงานทางญี่ปุ่นแล้วก็ทาง
แบรนด์ Naafah ค่ะ
ของ แบรนด์ยังไงบ้างครับวันนี้
ថ្ងៃហ្នឹងមានអារម្មណ៍ថាសប្បាយចិត្តខ្លាំងហើយក៏អរគុណដល់បងបងទាំងអស់គ្នាขอบคุณค่ะ
เออเขาจะบอกว่าเขาตอนเนี้ยเขาอะตื่นเต้นและเขาก็ดีใจมากๆที่ได้เจอพี่ๆทุกคนเขาแบบไม่เคยได้จด MOU ที่เป็นทางการแบบนี้เลยก็เลยรู้สึกแบบตื่นเต้นพูดอะไรไม่ออกนิดนึง
ค่ะ
โอเค
อยากให้พูดถึงตัว Product ของเขาหน่อยได้ไหมคะ เพราะเพราะว่าตอนนี้คือพอหลังจากเซ็น MOU แล้วจะต้องมีการ launch product มาเป็น product แนวไหนเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
អឺ
อืม
អឺខ្ញុំខ្ញុំធ្វើ product ជាមួយក្រុមហ៊ុន REVOMED នេះគឺខ្ញុំធ្វើជាលក្ខណៈសេរ៉ូមសេរ៉ូមព្យាបាលស្បែកមុខជាមួយនឹង night cream ប្រភេទ night cream ដែលចិញ្ចឹមស្បែកមុខនិងព្យាបាលស្បែកមុខ
เนี่ยเออเขาตอนนี้เขากำลังจะลงเกี่ยวกับแบบครีมบำรุงหน้าเกี่ยวกับ night cream กับเซรั่มค่ะโดยที่แบบเขาเป็นคนที่ใส่ใจในเรื่องที่แบบดูแลผิวหน้ามากๆที่จริงอะแบรนด์ของเขาอยู่ในการตลาดอะนานแล้วแต่ว่าเขาอะหาบริษัทที่แบบสามารถ support อะไรที่เป็นดีที่สุดสำหรับเขาให้ได้เนี่ยคือเขาเขาต้องแบบเลือกมากๆเลยค่ะเขาก็เลยแบบเลือกที่มาที่ REVOMED เพื่อจะจดสัญญาในวันนี้
ค่ะ คุณเมย์อย่างไรบ้างคะวันนี้ได้จับมือกับทางแบรนด์
จริงๆ รู้จักน้องมานานค่ะ เขาดังในตัว body ที่เขาทำอยู่ตลาดกัมกัมพูชา
อืม
น้องเนี่ยปังมากนะคะ เราก็เรียกว่าน้องดาเนี่ยค่ะมาดามดาเนี่ยเขาเป็นคนที่ปังอยู่แล้วก็support น้อง เพื่อที่จะแบบโอเค อยากจะทำอะไรที่มัน challenge คือน้องเนี่ยขายมานานแล้วก็เป็นแบรนด์ที่ดัง แต่เขาเป็นคนที่ค่อนข้างเรียกว่า อยากจะการจะออกอะไรสักอย่างเนี่ยเขาต้องต้องมีความมั่นใจ เพราะว่าลูกค้าเขาเยอะ เรียกว่าเป็นตัวท็อปของประเทศกัมพูชา วันนี้โจทย์ที่ได้ก็คืออยากได้เป็นสกินแคร์ที่มี innovative ingredient เราก็เลยได้ตัว combination สาร สิบ ตัวจาก Ichimaru ฟาคอสเนี่ยค่ะ ซึ่งเรียกว่าตัวนี้คือตัว Clear Bronze ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ช่วยในเรื่องของการลดเม็ดสีได้ดีมากๆ เพราะมันมีงานวิจัยนะคะ support นะคะในเรื่องของประสิทธิภาพและประสิทธิผล แล้วเราเลือกสารตัวนี้มาใส่ในสกินแคร์ของ Naafah ค่ะ
ค่ะ ซึ่งจริงๆทางญี่ปุ่นอย่างไรบ้างคะวันนี้ได้จับมือกับทางกัมพูชาแล้วด้วยนี่ครับ
Yes. Yes, please.
So we, we are very happy to work with Naafah from Cambodia together with REVOMED to develop this cosmetic for her.
Yep.
We actually made a very perfect ten in one
Yes.
uh, active for the total whitening ingredient for her.
Mm. Yeah.
หลังตัว product ออกมาค่ะจะ launch การตลาดอย่างไรบ้างทั้งกัมพูชาแล้วก็ประเทศไทยหรือกลุ่มประเทศ เอ อี ซี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะ
អូនិយាយរឿង ទីផ្សារ
អឺ ចៅក៏រៃរៀបចំទីផ្សារបែបណាហើយគិតថានឹងវាយទីផ្សារខាងប្រទេសថៃអត់និយាយទៅថាយើង ធ្វើ
អឺ បើខ្ញុំខ្ញុំវាយទីផ្សារនៅខាងប្រទេសខ្មែរសិនដើម្បីឲ្យប្រជាជនខ្មែរបានប្រើផលិតផលសិនខាងថៃយើងគិតមើលសិន
Yeah.
ថាមិនដែរប្រជាជនខ្មែរពេញចិត្តអត់អើប្រជាជនថៃពេញចិត្តអត់អីចឹងចា
เอ่อที่จริงอะเขาวางแผนการตลาดว่าเขาอะจะขยี้การตลาดฝั่งกัมพูชาก่อนโดยที่เขาเป็นเจ้าของแบรนด์ดังที่ฝั่งกัมพูชาอยู่แล้วเสร็จแล้วก็ตอนนี้เขากำลังศึกษากับทีมของนูแล้วก็ทีมของพี่เมวัสนาว่าเราจะตีการตลาดฝั่งไทยแบบไหนโดยที่เรามีสินค้าที่ดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาก็กังวลว่าเขาไม่เคยตีการตลาดฝั่งไทยของเราซึ่งไม่ต้องเป็นห่วงเลยโดยที่เรามีแบบมืออาชีพอย่างพี่เมวัสนาดาเองก็อยู่ในเอ่อประเทศไทยประมาณแปดปีแล้วในการตลาดพี่น้องอาจจะรู้จักดามาในแบบพอสมควรค่ะเพราะฉะนั้นการตลาดของน้องกับสินค้าที่ดีแบบนี้ไม่ต้องห่วงเลยพี่น้องเปิดใจลองใช้ได้เลย
พี่เมย์ค่ะพอเราได้โจทย์มาจากทางแบรนด์ทีนี้ก็ตีตลาดในกลุ่มของอ่าลูกค้ากัมพูชาทีนี้กลุ่มของลูกค้าคนไทยแน่นอนว่าจะต้องได้รับความนิยมมากแค่ไหนเลยค่ะ
เอ่อต้องบอกว่าสำหรับกลุ่มกัมพูชาสำหรับเมย์เมย์มองว่าให้เขามั่นใจในตลาดที่เขาถือก่อน และถ้าเขาจะขยายผลมากลุ่ม เพราะว่าเอาตรงๆนะคะหกล้านคน เมย์ว่าเขาน่าจะเจาะกลุ่ม Cambodia in Thailand นี่แหละ หกล้านคนที่ register แต่ยังไม่ register อีกเยอะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมย์ว่ากลุ่มเนี้ยเป็นกลุ่มที่น่าสนใจ เพราะว่าด้วย character ด้วยภาษาเดียวกันหรือคนที่เขาติดตามฐานแฟนกันอยู่แล้วเนี่ยเมย์ว่าต่อยอดได้ง่าย ก็อยากให้เขาเจาะกลุ่มที่เรียกว่า target group ตรงนี้ก่อน เพื่อขยายผลสำหรับลูกค้ากัมพูชาเนาะที่อยู่ในประเทศไทย แล้วก็ได้ส่งมอบสินค้าให้กับลูกค้าค่ะ
แน่นอนอยากให้ฝาก product ดีๆแบบนี้
อ่ะ น้องพูดอะไรถึงพี่น้องกัมพูชา แล้วก็พี่น้องประเทศไทยฝาก
ค่ะ
ញ៉ា
อะไรฝากกับพี่ๆสื่อมวลชนนิดนึง
អី ពាក់ព័ន្ធមួយ brand មួយយើង
ค่ะ
អឺចង់អរគុណដល់បងប្អូនទាំងអស់ដែលគាំទ្រផលិតផលខ្ញុំមករហូតហើយក៏ចង់និយាយថាសង្ឃឹមថាបងប្អូននឹងអឺជួយគាំទ្រផលិតផលថ្មីរបស់យើងព្រោះអីវាជួយស្បែកមុខយើងខ្លាំងយល់ទៅគឺតេស្តមកយូរហើយអញ្ចឹងសង្ឃឹមថាបងប្អូនបានប្រើឲ្យស្អាតទាំងអស់គ្នា។
យ៉ាเขาอยากจะฝากบอกว่าขอบคุณไปถึงพี่น้องกัมพูชาทุกๆคนที่ support เขามาตลอดแล้วก็อยากจะฝากให้เปิดใจอุดหนุนสินค้าใหม่ของเขาเพราะว่าสินค้าตัวเนี้ยเขาได้ทดลองแล้วก็ test มานานมากเอ่อมากประมาณเจ็ดแปดเดือนแล้วมั้งว่าจะตัดสินใจว่าจะทำตรงนี้ออกมาเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเขารับประกันว่าสินค้าตัวนี้ดีแน่นอนค่ะ
สุดท้ายอยากให้ทางญี่ปุ่นให้ความมั่นใจกับ กลุ่มลูกค้าของเขาเลยค่ะ
Finally, please you talk about for the confidence from the product.
Okay, no problem. So um, the active ingredient used for this cosmetic for Naafah is actually took us about more than four years to make.
อืม
This is actually combination of all the ingredients that we have studied that would support for a beautiful white skin. And this is actually uh, clinically tested
อ่าฮะ
and made in Japan product for them.
อ่ะ
โอเค